ทุกคน กำลังนั่งมองนั่งเล็ง กล้วย ซื้อมาสิบบาท อยากนึกอยากกินกล้วยบวชชี มานั่งพิจารณาว่าไอ้ทำไม ถ้าเราเราทำกล้วยบวชชี เราก็ต้องซื้อน้ำซื้อ กะทิ กล่องหนึ่งถ้าเป็นกล่องเล็กก็อยู่ประมาณยี่สิบห้าบาท เราก็ต้องซื้อน้ำตาล เราก็ต้องเสียเงินซื้อน้ำตาล ซื้อกล้วยมาก็สิบบาท ลงทุนกะทิอีกยี่สิบห้า น้ำตาลอีก ตีสักสิบบาท น้ำตาล เพราะว่ากล้วยบวชชีมันไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ เพราะว่ากล้วยมันหวานอยู่แล้ว สามห้า สี่สิบ บวกแก๊สบวกอะไรแล้วก็อยู่ประมาณห้าสิบบาท หม้อเนี้ย แล้วถ้าเรากินคนเดียว มันจะต้องทำกล้วยบวชชีเพื่อ <laughs> เพื่ออะไร ทำไมเราไม่ไปซื้อกิน ใครขายก็ก็มีขายเยอะแยะ ทำไมเราไม่ซื้อ ทำไมเราจะต้องมาทำให้มันยุ่งยาก มันต้องลงทุนอยู่ประมาณเกือบห้าสิบบาท หม้อเนี้ย แล้วเราสมมติว่าเรากินคนเดียว เราจะทำให้มัน ทำทำไมให้มันเสียตังค์ คิดว่าน่า ทำไมเราไม่ลองเอามา ทำเหมือนกล้วยปิ้ง แต่เราไม่ต้องเอาซื้อถ่านมามาจุดให้มันยุ่งยากอะ ลองแบบ ทำเหมือน เหมือนเป็นกล้วยย่าง กล้วยปิ้ง แต่ว่าเราจะใช้หม้อ ใช้หม้อ ปิ้งย่างในหม้อ หม้อที่แบบเป็นภาชนะที่แบบ มัน ที่หม้อที่เราไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ หม้อที่มันแตกหรือมันรั่วอะไรก็เดี๋ยวจะเอามาลองมาทำดูว่ามันจะเป็นหน้าตายังไง เพราะนึก นึกว่าทำไมมัน มัน มันน่าจะทำได้ โดยที่เราไม่ต้องไปลง ลงทุนอะไรให้มันยุ่งยากอ่ะ ถ้าเราจะย่างถ่านเราก็ต้องเสียตังค์ซื้อถ่านอีก เตาแก๊สในบ้านเรามีอยู่แล้ว ทำไมเราไม่ลองย่างแบบ แบบนั้นดู เดี๋ยวจะทำดู เดี๋ยวจะลองทำทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะมันจะออกมาหน้าตาไง ดูกล้วยก็งอม เนี่ย ซื้อมา